สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาตัดหญ้านะคะ หญ้าในสวนของเราก็ยาวแล้วค่ะ นี่ก็คือเครื่องตัดหญ้าของเราค่ะ ใช้ไฟฟ้านะคะ แต่พื้นที่ตัดก็ไม่ไม่เยอะค่ะ ไม่มาก มันก็เลยสะดวกในการใช้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าค่ะ พื้นที่เล็กๆค่ะ ถ้าใครพื้นที่เยอะๆ ก็ต้องใช้ น้ำมันนะคะ อันนี้มัน แต่ต้องมีคนถือสายไฟนะคะ ไม่งั้นมันจะตัดสายไฟค่ะ มันจะเกะกะนะคะ มันไม่สะดวกเท่าไหร่ค่ะ มาทำปุ๋ยนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็มาทำปุ๋ยหมักค่ะ เราไม่ทิ้งนะคะ เต็มแล้ว แล้วเราก็จะเอาขี้หมูมาโรยค่ะ เอาหญ้าไปเทค่ะ ตัดเสร็จแล้วค่ะ ไปทำปุ๋ยนะคะ ทำปุ๋ยหมักกันค่ะ เทเลย ทำปุ๋ยหมัก หญ้ามีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวมันย่อยสลายแล้วเราก็จะได้เอาไป ทำปุ๋ยค่ะ เอาขี้หมูมาใส่หญ้าค่ะ โรยให้ทั่วๆค่ะ มันก็จะได้ย่อยสลายนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ตัดหญ้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดินสบายแล้วค่ะทีนี้ เสร็จแล้ว วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ในการตัดหญ้าของเรา อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ